สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยจัดให้ชาแนลนะครับ ก็ พี่โปโป้ถามมาเมื่อวานนี้อ่ะ นะครับก็ นี่ครับต้นมะยงชิดสามต้นที่อยู่ข้างล่าง นะครับเนี่ยกำลังจะแตกยอดอ่อนเห็นไหมครับนะเพราะมะยงชิดมันมันปลูกยากมากไม่ได้ปลูกง่ายๆนะครับนี่ นี่ครับแตกยอดอ่อนแบบนี้เห็นไหมฮะนี่ยอดอ่อนที่เขาแตก นะครับ ก็ดูแลเต็มที่แหละ นะครับ นี่ครับนะมะยง ชุดนี้ก็แตกมายอดแตกยอดอ่อนแล้วเพิ่งกำลังจะแตกยอดใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับเนี่ยคอเก่าเห็นไหมครับคอเก่าเขาอยู่นี่ที่เขาอยู่เดิมๆนี่กำลังจะแตกออกมาใหม่ นะสามต้น นะครับมะยงชิดสามต้นเนี่ย เนี่ยใบอ่อนกำลังแตกใหม่ นี่ครับ อันนี้ก็แตกขึ้นมาได้หน่อยหนึ่ง กำลังจะแตกยอดใหม่ นะครับแล้วก็ อยู่ข้างบนนู้นอีกต้นหนึ่ง นะครับ มะยงชิดสามต้น เขาบอกว่ามะยงชิดนี่ปลูกยากมาก นะกว่าจะกว่าจะโตไม่ใช่ปลูกยากกว่าเขาจะโตยากมาก นะครับมันมีอีกต้นนึงอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวพาไปดู นะครับ ก็ พาไปดูมะยงชิดนะครับของพี่โปโป้อีกต้นหนึ่ง นะครับเห็นถามมาในไลฟ์สดเมื่อวานนี้ นะครับ เหนื่อยร้อน นะครับ เดินจากท้ายสู่ขวาสุด นี่ครับ อ่ะ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ครับนะอีกต้นหนึ่งกำลังแตกยอดอ่อนเห็นไหมฮะนี่ดูที่โคนเขานะครับนะโคน โคนเก่ากับโคนใหม่นะครับโคนแตกยอดจะคนละอย่างนี่ นะครับเพราะว่าใบเก่ามันจะเป็นเขียวๆเข้มๆอย่างนี้ใบเก่าอันนี้เป็นใบใหม่อ่อนๆสีเหลืองๆนะครับ ก็ ทั้งหมดสี่ต้นนะครับของพี่โปโป้มะยงชิด นะครับสี่ต้น ส่วนต้นเงาะก็ไม่ต้องถามนะครับต้นเงาะ นี่ เนี่ยต้นเงาะสภาพต้นเงาะเป็นอย่างนี้เลย แห้งนะครับขนาดอยู่ใกล้ๆน้ำยังแห้งเลย นะครับเพราะว่ามันดินมันไม่เหมาะกับปลูกเงาะนะครับดินมันไม่เหมาะมันดินคนละอย่าง นะครับดินที่จะปลูกเงาะได้ต้องเป็นดินที่ เอ่อ เรียกว่าเป็นดินร่วนปนทราย นะครับที่จะเหมาะกับปลูกเงาะ ดินอย่างนี้ต้องบำรุงเป็นบำรุงเป็นปีกว่าจะปลูกเงาะได้ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปเอาแป้งล่ำก่อน เอฟ ซี นะครับ แป้งล่ำก็อยู่นู่นนะ นะครับแป้งล่ำอยู่นู่นเดี๋ยวเดินไปเอาแป้งล่ำก่อน นะครับ ไปเอาแป้งล่ำ แป้งล่ำก็อยู่ใกล้ๆแดดก็เริ่มร้อนแล้วเมื่อเช้ายังเย็นๆอยู่เลย นะเมื่อเช้าเย็นสายมาแดดร้อนเปรี้ยงๆเลย นะครับ ก็ เดินไปเอาไปเอา ไปเอาแป้งล่ำ น้องก็กินหญ้าอยู่นู่นแหละ กินทั้งวัน แป้งล่ำก็มีเห็บขึ้นมาอีกแล้ว ถ้าปล่อยออกมาทุ่งนาทีไรมีเห็บทุกทีเลย นะครับ พอดีเมื่อเช้าไปเล่นกับแป้งล่ำก็เลยเห็นเห็นเห็บ นะฮะแต่ว่าก็ต้องเอาให้ ก็เลยจะให้กินยาเอายา ยาฆ่าเห็บนะครับให้เขากิน เดินไปรับแป้งล่ำก่อน แดดร้อนมากๆแดดนี่ร้อนเปรี้ยงเลย ดูสิ กว่าจะเดินไปรับได้ นะครับ แป้งล่ำ กลับบ้านนะลูก นู่นครับเห็นไหมอยู่ไกลนู่นนะ ต้องมารับเขากลับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ออกไปส่งของ ถ้าเราไม่ได้ออกไปส่งของนี่ก็ นั้นได้อยู่ นะเพราะว่าเขาต้องไปกินน้ำ แดดร้อนด้วยถ้าไม่มีน้ำมากินจะอันตราย นะ กินยาเช่เลย ก็ปล่อยมาแค่ครึ่งวันนะฮะช่วงนี้ก็ไม่ปล่อยมาละ นะเพราะน้องจะไม่ค่อยกินแล้ว นี่ฮะ กว่าจะเดินมาถึงแป้งล่ำ ไป กลับบ้านไปลูกไป กลับบ้านไป ยังเล็มกินอยู่เลย เล็มแต่ที่เก่าเนี่ยนะ พ่อเห็นหนูเล็มนานแล้วเนี่ย เดินดุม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 ไม่รอพ่อเลยนี่ครับ พาเดินเข้าบ้าน แต่ว่ากว่าจะเข้าบ้านได้ก็ แวะกินหญ้าแวะกินไอ้ ผักไอ้ต้นไอ้นั่นอีกต้นขี้เหล็กอีก เนี่ยที่เดินเนี่ยครับนี่ เดินจะ เดินไปเล็มหญ้าไปแล้วก็ไปกินใบขี้เหล็กไป นะครับรู้มากเลยนะแป้งล่ำเนี่ย รู้มาก นะครับ ยิ่งโตยิ่งรู้ เดินดุๆมาคือผักขี้เหล็กนะครับนี่ นี่ไงต้นขี้เหล็กที่เขาจะมากิน ต้องปล่อยเขากินก่อน เนี่ยลำตัวมีเห็บขึ้นนะครับ เมื่อเช้าพ่อเจออยู่สามสี่ตัวเลยเห็บ เกาะที่แผงคอ นะครับเดี๋ยวต้องให้ยากินฆ่าเห็บ ถ้าปล่อยออกมาจะเป็นอย่างนี้เลยเห็บขึ้นทันทีถ้าปล่อยออกมาแต่ถ้าอยู่ในคอกก็ไม่เป็น นะครับ หมดยัง เร็วๆลูกพ่อร้อน เนี่ย ไปอยู่ในบ้านเลยเลยพ่อมีนั่นให้กินเลยพ่อมีปีกล้วยให้กินเนี่ยไอ้พ่อมีต้นกล้วยน้ำว้าให้กินเร็วๆกับกล้วย ไป พอแล้ว ไป มาเร็ว ไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไป ไปเร็วเร็วเร็ว โอ้นู่นนะลีลาซะเหลือเกินกว่าจะเข้าบ้านได้ เอฟ ซี เอ้ย กว่าจะเข้าบ้านได้นะครับเนี่ย เดินไปเล็มไปเรื่อยๆดูสิ เอาแป้งล่ามนี่ต้องทำใจเลยนะครับ จะไปเร่งเขาเขาก็ไม่ได้อันนี้ด้วยนะ ถึงจะเร่งเขาเขาก็เฉยเหมือนเดิม เหมือนเขาไม่อิ่มอ่ะ เสร็จยัง หนูไม่ร้อนเหรอ พ่อร้อนนะเนี่ย เข้าบ้านเถอะ ไป โอ้ยจะเดินถึงบ้านง่ายไหมเนาะ ไป ไปเร็ว อือหือ โอ้ยกว่าจะเอามาได้ เอฟ ซี เอ้ย กินเร็วๆ อืม กินแล้วเหรอกล้วยอ่ะ กินกล้วยแล้ว ในกล้วยผมเอายา ยาฆ่าเห็บนะฮะใส่ไว้ในกล้วยเป็นเม็ดเล็กๆใส่ไว้ในกล้วยให้แป้งล่ำ ถ้าไม่ใส่น้องจะไม่กิน เห็นนี้ก็จะมากิน ต้นนะครับต้นกล้วยน้ำว้าหมดแล้วนะครับในกระมังสุดท้าย หนึ่งต้นจะทำได้สามกระมังเต็มๆอย่างนี้แหละ เติมน้ำให้เขากิน อากาศร้อนมาก นะครับกินน้ำเยอะแป้งล่ำนี่ กินน้ำทีเป็นถังเลย จะต้องยาฆ่าเห็บเป็นเห็บขึ้นอีกแล้ว ต่อไปคงไม่ได้ปล่อยน่าจะเลี้ยงไว้ในคอกเงี้ยนานๆปล่อยเพราะตอนเย็น นะครับปล่อยไปทีไรเห็บขึ้นทุกทีเลยไปทุ่งนา ถ้าเป็นเห็บแล้วมันจะแพร่กระจายนะครับเพราะว่ามันจะมี มีถุงทองออมเงินอยู่ที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็ออมทองเนี่ยชอบมาวิ่งเล่นในคอกแป้งล่ำ ถ้าเห็บหล่นลงไปสักหนึ่งตัวนี่งานเข้าเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องให้แป้งล่ำนะครับได้กินยาฆ่าเห็บ นะให้แป้งล่ำกินยาฆ่าเห็บ เห็บเขาจะไม่หล่นออก แต่เขาจะค่อยๆแห้ง นะครับ เห็บที่กินกับตัวแป้งล่ำเนี่ยนะครับ แป้งล่ำเขากินยาไปแล้ว และเห็บที่ไปเกาะตามตัวของแป้งล่ำเนี่ยเขาก็จะดูดเลือดแป้งล่ำออกมานะครับ ในเลือดแป้งล่ำก็จะมียาฆ่าเห็บ ทีนี้เห็บเขาจะค่อยๆแห้งแห้งแห้งแล้วก็หมดไปเลย นะ จะแห้งเห็บมันจะแห้งตายไปเอง นะครับ โอเคครับ เอฟ ซี ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ